แล้วไอ้ตัวเนี้ยเนาะหลายหลายคนอาจจะงงว่าอ่ะแล้วมันต่างกับตัวนี้ยังไงเนาะคือตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันใช้งานต่างกัน ตัวเนี้ยมันต้องใช้คู่กับตัวนี้เป็นไหม เพราะลักษณะคำว่าแทงไหมมันเป็นงานแบบฉุกเฉิน งานชั่วคราว ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราออกไปนอกสถานที่อ่ะเราไม่สามารถมีดอกคาร์บายที่จะมาเจาะ ให้มันตัดลวดอะไรได้เนาะเขาก็เลยใช้ตัวนี้ออกมาที่มันเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆตะไบนะเราเรียกว่าเกลียวหางหนูเนาะ เข้าไปเคลียร์เคลียร์รูมันก่อน ให้ลวดอ่ะมัน มันขาดหน่อย ให้แต่งลวดมันหน่อย เราถึงจะแทงไหมเข้าไปแล้วลวดจะไม่เกี่ยวไหมเนาะ ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ใช้งานต่างกัน ตัวนี้มันจะไม่มีไม่มีไอตัวรอยเหมือนตะไบ มันจะเป็นเรียบๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังจากที่เราเจาะแล้วเนาะ เราเจาะรูเข้าไปแล้วอะสว่านเจาะเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะลดการไม่ให้มันลวดมันมีปัญหามากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยไอตัวเหล็กที่จะเข้าไป มันเขาเลยออกแบบมาเป็นเกลียว มันจะไม่ไปทำลายตัวเส้นลวดข้างในเนาะ อ่ะนะ อ่ะ